สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวสนามใหม่นะครับนี่ สนามวิ่งแข่งนะครับของสำหรับ สัตว์ทั้งหลายแหล่นะครับวัวควายช้างม้านะครับนี่นี่จะมีหลายสีเลยนะครับนะเอามาต่อกันเป็นวงกลมนะ เป็นเครื่องออกกำลังกายได้ด้วยนะ อ่า มา พอต่อเสร็จมันจะเป็นอย่างไรมาดูเลยครับ นี่ครับต่อเสร็จนี่ก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้เลยโอ้โห เป็นไงหมุนหมุนหมุนให้ดู โอ้โห มาทีนี้เรามาทดสอบนะครับ เอาเราสัตว์ทั้งหลายมาวิ่งกัน นะครับ ว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับ เอาช้างก่อนเลย ไป โอ้มาแล้วครับช้าง ม้าม้า นี่แล้วสามารถเอาเอากั้น เฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยนะ ไปม้าไปก่อน ไง อย่างที่ เฮลิคอปเตอร์วิ่ง ชนถอยในกรอบนะ อันนี้ควายควายมา อันนี้หลุดออก วัววัวเอาวัวหน่อย มามาแล้ว ควายสีน้ำเงิน โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย